จะกินหอยทอดหรือจ้า
อืม
นี่
มาแล้ว
พอยายก็เพราะมันมีอันนี้กระทะเหรอ
นี่นี่นี่
ไม่หรอกเหรออ๋อโอเคขอบคุณค่ะของเด็กอันนี้ค่ะอุ้ยของป๊าป๊ามาแล้วลูก
อ่าเอาไปแล้ว เอาพาพามาแล้วมาพามาแล้วใคร
ร้
ใครอยากกินกับพาพามั่ง
อันนี้มันเข้าหนูไม่ได้ของนี้เลย
เอ้ย ยายไม่แย่งกินหรอกเดี๋ยวของยายก็มา อืม ไป ไม่เอาน้ำส้ม <laughs> บางบางบาง
ไม่เป็นไร
เพราะมันมีแล้ว
อ่า
อ๋อมันมีเลย
เออมันมี เลขมองไม่เห็นตายตายตาลาย
แม่ค่ะ
ไอเออมองไม่เห็นช้อน
มองไม่เห็นช้อน
แม่มาเป็นยังไง
ติดไง มองไม่เห็นช้อน
เอาไม่ใช่เหรออยากจะไม่ใช่เหรอ
เออ
จ้า ไม่ร้อน
กินให้หมดล้างชามนะจ๊ะ
ได้
หมอกค่ะบอกดิ
ยายบอกให้ล้างชามเห็นไหม
อืม
ค่ะ
นี่คือของ
อย่าไม่ต้องโดน
ใส่
เรา
เนี่ยนะรอนะ
นี่ก็คือของเรา
ใส่ซอสเปล่า
ใส่ซอสไหมอันเนี้ย
เออเดี๋ยวถ่ายดู
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ
ก่อน
ไม่เผ็ด
เราไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
นี่นี่นี่เอา
ลองดิ
ไม่เอาก็
ไหมน้องพา
ลองนี่กินได้ไหม
ไม่เอาก็กินอันนี้
นี่นี่นี่
กินอย่างนี้ไม่อร่อยหรอก
ใช่มันต้องใส่ซอสนิดนึงซอสมะเขือเทศก็ได้อันนี้ก็ซอสก็ไม่เผ็ด
อันนี้ซอสพริกไม่ใช่เหรอ
ไม่เผ็ด
แต่
อ่า
ลองดู
ยายบอกไม่เผ็ดเดี๋ยวมาใส่นิดนึงนะ
อ่า
ลองลองนิดนึงลอง
อร่อยยายบอกว่าอร่อย
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อร่อยยายบอกไม่เผ็ดเออน่าจะอร่อยมากเลย
เอ อเห็นไหมเดี๋ยวยายก็เท
คุณฟ้าก็จะได้กินผัก
นี่ยายก็จะเทราดแต่ใส่เยอะไม่ได้เปรี้ยวไปหน่อยนึง
เออ ลองกินลองดูว่าเผ็ดไหม เผ็ดเดี๋ยวเอาอันนู้นอันนี้ให้ยายกิน ไม่เผ็ด ลองดิ
เผ็ดไหม อร่อยไหมลูกโอเคเก่งเลยเก่งมาก เหนื่อยแล้วก็ โอ้ที่ว่าจะกัดแหละหมอกระต๊อก ว้า
นี่เราต้องมานั่งทางนี้ เออ
เนี่ยขยะของเราเขาตั้ง่เขาลากก็ได้
นี เออ เราต้องกินอย่างนี้ เออ นี่ไง
ไม่เผ็ด
เออกินเลยหอย
กินเลยกินเลย ของยายกินก่อน
ไม่เผ็ดเลย
จะกินหอยทอดแล้วเด้อ
ไม่ยอมไม่มา
อืมเคี้ยวก็ค่อยเคี้ยวลูก
เขาไม่มา
กินหอยทอดร้อนๆ กินหอยทอดร้อนๆฟังโอลิมปิกไปด้วย อืม มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
อืมอย่าโดนนะมันร้อน
เนี่ยมันร้อนนะถ้าดูนะนี่นะมันร้อนนะ
แม่มาแล้วค่ะ
อืม
เนี่ยมันจะแบบปุ๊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 บอะไรเป็นแม่ของแม่
อืมอืม
หนูอะไม่เดือดเลย
เออของนัวมันเย็นแล้วไง
ได้ก็คือมัน จะให้มันร้อนไม่ได้
ของนัวรอไม่ได้ลูกเดินหนุ่มปากท้องลูก
เดี๋ยวมือพองของหนูร้อนไม่ได้
อืม
ของแม่มันร้อน
ก็วน อืมร้อนกึ่งกึ่ง
ของแม่มันร้อนนะ
หัว
พยายก็รอของแม่ก็ไม่รอเนี่ยแม่จะกินซอสเยอะๆเลย
ผมไหม
มือพองเลยนะ
พองเลยเหรอ ว้า แม่กวย แม่กวย
รีบกินเร็วๆหมดก่อนเขาเดี๋ยวเขาอิ่มทีหลังจะจ่ายตังค์
แกบอกกินเลย เนี่ยหนูก็ต้องกินผักด้วยนะคะ ก็ต้องกินถุงงอกด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม นี่นะแม่ตาใส่ให้แล้วนะคะ
เอ้า
เออไม่เป็นไรกินปะ
อืม
นี่เป็นเพลงเก่า
ไม่ชอบกินของพ่อกรอบ
หมดกีฬาไปยัง เตะกับคนเดิมด้วยนี่ไอคนที่ได้เหรียญเงินคราวที่แล้ว คู่คู่ชิงนี่สองครั้งคราวที่แล้วก็ชิงกัน สี่ปีที่แล้ว
ฟังโอลิมปิกด้วย เหรียญทองนะ เทควันโด
แม่อันนี้ขายเลย
ขายอะไร ไม่ขายอะไร ไม่ขายอะไร มันร้อนมากเลยจ้ะ
เขาร้อง อย่าโดนนะ
หมดละ
อืมเรากินน้ำเก่งนะ
หมดแล้ว
โอเค
เหลือน้อย
อืม ใส่ซอสนิดนึงไหม
ใส่ซอสนะซอสไม่เผ็ดหรอก
ซอสไม่เผ็ดซอสมันจะมันจะหวาน
แม่หนูไม่ได้กินนะ
เออ ซอส
เดี๋ยวใจหมดเลย
อืม อืม
จะมาทำ
เออก็ต้องกินแบบนี้แหละโอ้เก่งมากเลย
แล้วมันผัดอยู่
เออมันไม่เผ็ดลูกกินไป
ผัดที่เดียว
อืมเผ็ดแค่นิดเดียว
เติมนิดเดียว ค่อยๆเติม เติมสายนิดเดียวไหมอ่ะ มันจะเปรี้ยวไง ก็เก่งอยู่นะเขาไม่ร้องเลยเนาะ ฉีดยาปกติร้องจากด้วยนะ
หนูไม่ล้าง พี่เสร็จหนูไม่ล้างเลย
อืมหนูไม่ร้องเลยเก่ง
เดี๋ยวต่อไปหนูก็ไม่ลองแล้วลูกหนูรู้แล้วนะไม่เจ็บนะลูกนะ หนูไม่กลัว
ร้องเลย คนเก่งต้องมาฉลองหอยทอด มาจากนครปฐมยังแวะมากินเนาะ <laughs> เศร้าเนี่ย
ไม่เป็นไรก็อย่ามาไงอย่ามาแล้วก็พามา
อืม อืมแล้ววันหลัง
คราวนี้แล้วเออเราไม่ได้พาเขามา
มาพามางอแงไม่ใช่เหรอร้องไห้ตื่นขึ้นมา
อืม
ไม่เอา
อืม
อืม
วันนี้มันก็ง่วงก็เขาอยากจะมาไงเขาก็เลยรู้เลยปะ
ทำไมเขาจะร้องไห้อีกไงหาว่าเราโกหกรอบสองเด็ก
อืม
แม่
อืม
ทำไมมันน้อยอยู่ข้างบนหรอสองคนเนี่ย
อืม
แม่ทำไมน้อยอยู่ข้างบน
อืม
เขาพักผ่อนเขานอนหรอก
นอนหลับ
ทำไมเขาไม่นอนบนต้นไม้ล่ะ
อืมต้นไม้มันมีงู
อืมเก่งมากเลย อืมเก่งเลยลูก ค่อยๆเก่งไปค่อยๆเก่งไปลูก ผมมันอ่ะ แล้วมีซอสจุด
เอาใส่ไหม มันต้องมีสีสันหน่อยนึง
ๆเนี่ยก็ต้องมีแบบเนี้ยอร่อย
แต่ใส่เยอะก็เปรี้ยวไป
นี่กำลังมา
เรานะมีการกินตลอดเนาะ
อืมไปกินอาหารที่โรงพยาบาลเนี้ยโอ้หนูรู้สึกแบบ
ยายเนี่ยมีการกินตลอด ไม่ลอยเลยอ่ะ
ไม่เหลือสักอย่างเลย
อืม
ไม่หรอ
ไม่ใช่มายิ้มแม็กแถมรู้สึกแบบ
มาเย็นแล้วก็เออมันไม่ได้ลดน่ะอ่าอ่าอ่าใครเนาะอ๋อเขาเดินมา
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าใครก็ยมดู โอ้มีคนมาดูแล้วคนหนึ่งแล้ว
ต้มยำน้ำตกเย็นตาโฟ ไม่ใส่หมึกนะ เป็นไก่รวนเค็มอะค่ะไม่ใช่ไก่มะระเป็นเป็นไก่เนื้ออกไก่รวนเค็มอะค่ะ บะหมี่ไก่ ปลาไก่ เอาเป็นต้มยำ
อืม อร่อยไหม
แม่ค่ะ
ขา
แม่อยากไปไหนอ่ะ
ยายยายไปพักผ่อนแล้วลูกยายเหนื่อยนู่นยายอยู่ข้างหลังนู่นแล้วแบบ
ยายมาหาหนูเฉยๆยายไม่เห็นเธอนานแล้ว
ไม่ใช่นอตาน้องเหรอ
แม่ตรงนี้นู่นยายอยู่นู่นยายอยู่ข้างหลังนู่นนู่นนู่นหัวไหมนู่นปะ
ยาย
อันนี้ก็ยายนอเหรอ
อืมอืมอันนี้ตา
ต้มยำเล็ก น้ำดื่มเอาในพี่จ๋ามีชาเย็นโอเลี้ยงเล็กโตลำไย
หนูอยากกินกุ้ง
นี่ไงไม่จะตักกุ้งให้หนูกินนี่
เอาไม้กุ้งกุ้งของยายเนี่ย
พอแล้วมีแล้ว
ทำไมอยากไม่มันของหนูอยากไม่บอก
แล้ว
ของยายจะหมดแล้วยายไม่ช่วยใครเด้อ
อืมแม่ก็ไม่อยากให้บอก
อืมมาเยอะจริงๆเหรอ
แม่ ก็สดตัวของหนูทำไม
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เกลือค่ะพี่พี่คะ
เขาก็บอกว่าเกลือ
อืม อืม อะไรวะ
อะไรแม่
เออเนาะ เขาเจอกันไง
น่ากลัวมากเลย
ไม่มีมาหายหรอก
อืมจุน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  พอละ อืมไป
เฮ้ยเฮ้ยปลามาลูก
อืมปลาหวายปลาหวาย
อืมปลามาที่นี่เลยลูกเออ
ปลาสลาม
อืม